เทียบว่า เหมือนการเดินทาง การเดินทางเนี่ย มันต้องมีจุดหมาย การเดินทางต้องมีจุดหมายปลายทาง ใครที่เดินทางโดยที่ ไม่มีจุดหมายของชีวิตเนี่ยมันก็ ง่ายที่จะเดิน หลงทาง หรือว่า ใช้ชีวิตอย่างไม่มีแก่นสาร เรียกว่าต้องลอยไปตามยถากรรม เหมือนกับสวะที่ลอย ไปในแม่น้ำ ดังการกำหนดจุดหมายชีวิตเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญ แต่ว่า ชีวิตกับการเดินทางเนี่ยมันมีความแตกต่างอยู่อย่างหนึ่ง ในการเดินทางเนี่ย จุดหมายปลายทาง จุดหมายกับปลายทางเป็นเรื่องเดียวกัน เป็นอันเดียวกัน แต่สำหรับชีวิตเนี่ยจุดหมาย กับปลายทาง มันไม่เหมือนกันนะ จุดหมายชีวิต กับปลายทางชีวิตนี่ จะเรียกว่าคนละเรื่องก็ว่าได้ จุดหมายชีวิตเนี่ย มันก็คือ ภาพฝันที่เราอยากจะไปให้ถึง และเราต้อง ดิ้นรนใช้ความเพียร จึงจะไปถึง จุดหมายชีวิตได้ ไม่ว่าจุดหมายนั้นนะจะหมายถึงความสำเร็จในการงาน ความมั่งมีร่ำรวย มียศศักดิ์อัครมียศศักดิ์อัครฐาน หรือว่าการบรรลุธรรม ก็แล้วแต่ ใครๆก็อยากจะไปถึงจุดหมายชีวิต แต่ปลายทางชีวิตนี่ไม่ค่อยมีอยากไม่ไม่ค่อยมีใครอยากจะให้ถึงนะ ปลายทางชีวิต ทุกคนเนี่ยต้องถึงอย่างแน่นอน ขณะที่จุดหมายชีวิตเนี่ย บ้างก็ถึงบ้างก็ไม่ถึง ใครๆอยากจะให้ถึงจุดหมายชีวิต แต่ไม่มีใครหรือน้อยคนมากนะที่ อยากจะมาเจอปลายทางชีวิต ปลายทางชีวิตคืออะไร ก็คือความตาย อย่างที่เราพิจารณาสังขารเมื่อสักครู่เนี่ย ความตายเนี่ยเป็นที่สุดรอบ ชีวิตทั้งหลายมีความตายเป็นที่สุดรอบก็คือชีวิตทั้งหลายมีความตายเป็นปลายทาง จุดหมายนี่มันต้องใช้ความเพียรนะจึงจะถึง แต่ปลายทางชีวิตเนี่ย ไม่ต้องใช้ความเพียรอ่ะ ยังไงก็มาแน่ อันนี้คือความจริงของชีวิตนะ ที่เรา ต้องระลึกอยู่เสมอ แต่คนส่วนใหญ่เนี่ยไปสนใจแต่เรื่องของจุดหมายชีวิต สิ่งที่เราทำมาตลอดเนี่ยก็คือการพยายามบรรลุถึงจุดหมายชีวิต เรียนหนังสือ ก็ต้องทำให้ได้คะแนนดีๆ จะได้สอบเข้ามหาวิทยาลัย ที่มีชื่อเสียง หรือเข้าคณะ ที่จะทำให้ มีโอกาสหางาน หรือว่าทำเงินได้ หลายคนคิดแบบนั้น เพราะว่าความสำเร็จนะในการงาน รวมทั้งการมีครอบครัวที่ผาสุกคือจุดหมายชีวิตของคนหลายคน แต่น้อยคนนะที่จะคิดถึงเรื่อง ปลายทางชีวิต ทั้งนั้นที่ มันต้องมาถึงอย่างแน่นอนไม่ช้าก็เร็ว แต่เป็นเพราะว่าผู้คนส่วนใหญ่เนี่ย คิดแต่ถึงคิดถึงแต่เรื่องการบรรลุจุดหมายของชีวิต แล้วก็ไม่สนใจ ว่าสักวันหนึ่งชีวิตมันจะมาถึงปลายทางแล้วพอ วันนั้นมาถึงวันที่ชีวิตเนี่ยมันมาถึงที่สุดของเส้นทาง ก็เลยทุกข์ทรมาน ทุรนทุรายกระสับกระส่าย สุดท้ายก็ตายไม่ดีจบไม่สวย อันนี้ก็เรียกว่าเป็น โศกนาฏกรรมนะของ ผู้คนเป็นอันมาก เราจำเป็นนะ ที่จะต้องใส่ใจทั้งจุดหมายชีวิต และปลายทางชีวิต อย่าไปคิดว่า เรายังเป็นหนุ่มเป็นสาว ไปให้ถึงจุดหมายก่อนนะแล้ว ปลายทางชีวิตค่อยว่ากันอันนี้เป็นความประมาทอย่างยิ่งเพราะเราจะแน่ใจได้ไงว่าเราจะถึงจุดหมายชีวิตก่อนที่จะถึงปลายทางชีวิต หลายคนเนี่ย ชีวิตมันสิ้นสุดนะ ก่อนที่จะไปถึงจุดหมาย ไอ้ที่เรียนมานะ สิบยี่สิบปี สะสมเงินทอง หรือว่าพยายามดิ้นรนหางาน ที่มั่นคงแต่ปรากฏว่าไม่ทันจะถึงจุดหมายชีวิตที่ต้องการ ก็ตายเสียก่อน และสิ่งที่ภาคเพียรเรียนมา รวมทั้งสิ่งที่สะสมมา อย่างเหนื่อยยาก ช่วยอะไรไม่ได้เลยนะในการที่จะทำให้เรา เตรียมพร้อม เมื่อความตายมาถึงเมื่อชีวิตมาถึงที่สุดนะ อันนี้เพราะเขาประมาทประมาทว่า อีกนานนะกว่าปลายทางชีวิตจะมาถึง หรือบางทีก็ประมาทว่าเอ้ยไม่ยากหรอกถึงตอนนั้นค่อยว่ากันก็แล้วกันตอนนี้ฉันขอ มีความสุขขอใช้ชีวิตเต็มร้อยก่อน คิดแบบนี้ก็มีนะ ขอใช้ชีวิตเต็มร้อยก่อน เอาไว้เมื่อแก่แล้วค่อยไปเตรียมตัวตายแล้วกัน หรือว่า เมื่อถึงวันนั้น นะก็ค่อย นะ เตรียมตัวก็แล้วกันเรียกว่าไปตายดาบหน้า มีนักเขียนคนหนึ่งนะเป็นชาว อเมริกัน แกเป็นคนนิวยอร์กเป็นนักเขียนตลกแล้วก็ชอบ ประชดประชัน ไม่รู้แกพูดจริงหรือเปล่านะเมื่อแกเขียนว่าความตายไม่ยากหรอก หาที่จอดรถในนิวยอร์กก็ยากกว่าเยอะเลยอันนี้อาจจะพูดประชดก็ได้ ประชดคนทั่วไปที่คิดว่าโอ๊ย ไอ้เรื่องความตายนี่มันไม่ต้องคิดอะไรมากหรอก ถึงเวลาก็ค่อยไปว่ากันแต่ตอนนี้ทำไงจะหาที่จอดรถให้ได้แต่จะว่าไปคนส่วนใหญ่ก็เป็นอย่างนี้นะ ก็คือคิดว่า ความตายนั่นเลยไม่ต้องไปคิดถึงมันหรอกคิดไปแล้ว อัปมงคลเปล่าๆแล้วก็เลยไม่ได้ กระตือรือร้นที่จะเตรียมตัว แต่สำหรับชาวพุทธเนี่ย เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญทีเดียวด้วยเหตุนี้พุทธเจ้าเนี่ยจึง ตรัส เป็นปัจฉิมโอวาทหรือปัจฉิมวาจา คนเราเนี่ยเมื่อจะ เมื่อจะตายเนี่ย และถึงจะถึงเวลาต้องสั่งเสียเนี่ย เราจะพูดในเรื่องที่สำคัญ และพระพุทธองค์เนี่ยก็ทรงเลือก เลือกที่จะพูดหรือสั่งเสีย นะด้วยการเตือนให้เราไม่ประมาท สังขารทั้งหลายมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา ท่านทั้งหลายจงทำความไม่ประมาทถึงพร้อมเถิด หรือว่าบางทีก็แปลว่าท่านทั้งหลายจงทำประโยชน์ให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทเถิดพระองค์สั่งเสีย หรือว่าแสดงปัจฉิมวาจาเนี่ยเพียงแค่สองประโยค เทียบกับ ปฐมเทศนาแล้วนี่ต่างกันเยอะนะปฐมเทศนานี่ยาวเป็นสิบหน้าเลย แต่ว่า ปัจฉิมวาจานี่แค่สองบรรทัดแต่ก็เป็นสองบรรทัดที่สำคัญมากนะที่เราควรจะตระหนัก สังขารไทยมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาก็หมายถึงว่าต้องแก่ต้องเจ็บและต้องตาย ตายแน่ๆ และเพราะอย่างนี้เนี่ย เราควรจะ ใช้ชีวิตเนี่ยอย่างไม่ประมาทหมายความว่า พยายามใช้ ทุกเวลาและนาทีที่ยังมีลมหายใจ เพื่อทำสิ่งที่มีคุณค่ามีประโยชน์อย่าปล่อยให้มันเปล่า เปล่าเลยไปโดยไร้ประโยชน์หรืออย่าปล่อยมันผ่านเลยไปโดยเปล่าประโยชน์ การระลึกถึงความตายเนี่ยที่เรียกว่ามรณสติหรือมรณานุสติเนี่ยเป็นการปฏิบัติธรรมอย่างหนึ่งนะ ที่พระพุทธเจ้าเนี่ยทรง ส่งเสริม และเน้นย้ำ ในบรรดาอนุสติสิบประการ อนุสติในที่หมายคือการระลึกนึกถึง เพื่อความเจริญงอกงามของชีวิตเนี่ยก็มีมรณสติหรือมรณานุสติเนี่ยเป็นข้อหนึ่งข้อที่เหลือก็เช่นพุทธานุสติธัมมานุสติสังฆานุสติอย่างที่เราได้สวดเมื่อสักครู่เนี่ย ก็เป็นการน้อมใจให้ระลึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เพื่อเพิ่มบุญศรัทธาในพระรัตนตรัย รวมทั้งการระลึกถึงความดีที่ได้ทำเรียกว่าศีลานุสติระลึกถึง ความเสียสละ ความเอื้อเฟื้อที่เรียกว่าจาคานุสติ ระลึกถึงเทวดา เรียกว่าเทวตานุสติ พวกนี้มีประโยชน์ทั้งนั้นแต่ที่มองข้ามไม่ได้คือ มรณสติ ทั้งนี้เพื่อกระตุ้นให้เราเกิดความเพียร ในการทำความดี ในการสร้างบุญสร้างกุศล รวมทั้งหลีก ละเว้นความชั่ว ความตายมันเป็นเรื่องอนาคตก็จริงนะ แต่ว่าการนึกถึงก็ไม่ใช่เรื่องเสียหายกับมีประโยชน์ ถ้าหากว่ามันกระตุ้นให้เราเนี่ย หมั่นทำความเพียร อย่างที่มีพุทธภาษิตซึ่งเราก็ได้ สาธยายกันหลายครั้ง ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้อันนี้คือการ เตือนให้เราระลึกถึงความตายเพื่อที่เราจะได้หมั่นทำความเพียร ให้ชีวิตของเรา เป็นชีวิตที่มีค่ามีประโยชน์นะ เรียกว่าคุ้มค่ากับการที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์แต่ว่า เราจะมองแต่เพียงเท่านั้นก็ไม่พอนะ เราควรจะระลึกถึงความตายอยู่เสมอ เพื่อที่จะได้ตระหนักถึงความสำคัญของการเตรียมตัวตายด้วยการใช้ชีวิตให้มีค่า กับการเตรียมตัวตายหรือการเตรียมตัวให้ตายดีเนี่ย อันนี้มัน สำคัญทั้งสองอย่างนะ จะขาดอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ได้ เพราะมันสัมพันธ์กันมาก ถ้าเรา ใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่า ก็คือทำความดีสร้างบุญสร้างกุศล รวมทั้งทำหน้าที่ต่อคนที่ เรารักหรือมีความสำคัญต่อเราเช่นพ่อแม่ ลูกหลานญาติมิตร รวมทั้งส่วนรวม มันก็ทำให้การตายของเราเนี่ยเป็นการตายที่ดีได้ คือเวลาจะตายแล้วเนี่ย นึกถึงความดีที่เราได้ทำรู้สึกภาคภูมิใจกับชีวิตที่ผ่านมา ไม่เสียดายนะที่เกิดมาเป็นมนุษย์ไม่เสียดายที่เกิดมาเป็นชาวพุทธเนี่ยมันก็ทำให้เราพร้อมจะตายได้ หลายคนไม่พร้อมตายเพราะรู้สึกว่าชีวิตที่ผ่านมา มันเป็นชีวิตที่ย่ำแย่ ในตอนที่ยังไม่ตายนี่ก็ ก็ไม่ได้สนใจไม่ได้ถือเป็นเรื่องใหญ่นะแต่พอจะตายเนี่ย ย้อนมองชีวิตที่ผ่านมา มันไม่มีอะไรที่ควรภาคภูมิใจเลย คนเหล่านี้เนี่ย คนประเภทนี้เนี่ยเขาจะจะพยายามต่อสู้ฝืนความตาย เพื่อเขา เขาอยากได้โอกาสที่จะไปแก้ตัว หลายคนที่ไม่อยากตายยังไม่พร้อมตายไม่ใช่เพราะว่าเขากลัวตาย โดยตรงนะแต่เป็นเพราะว่าเขารู้สึกว่า เขาอยากจะมีโอกาสแก้ตัว เพื่อทำความดี รวมทั้ง ให้เวลา ใส่ใจคนรัก ฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่าควรกับการภาคภูมิใจ เราก็พร้อมที่จะตายได้ได้มากขึ้น หรือว่าทำให้การตายของเราเป็นการตายที่ดีได้ และขณะเดียวกันคนที่ตระหนักว่า ในเมื่อเราต้องตายก็ต้องตายดีให้ได้ ไอ้ความคิดแบบนี้แหละความตั้งใจแบบนี้แหละก็จะไป ทำให้เรา พยายามใช้ชีวิตมีคุณค่า เพราะว่า ถ้าเราเชื่อเราไม่มีคุณค่าเนี่ยมันก็ตายไม่ดี การที่เราตระหนักถึงความสำคัญการตายดีมันทำให้เรา ไม่เพียงแต่ทำความดี ใช้ชีวิตมีคุณค่าเท่านั้นนะ แต่มันยังมีสิ่งหนึ่งที่ จำเป็นต้องทำ เพื่อให้ตายดีก็คือการรู้จักปล่อยวาง ปล่อยวาง พอถ้าเรายังไปยึดติด ในลูกในพ่อแม่ ทรัพย์สินเงินทอง รวมทั้งการงานมันก็ตายดีได้ยาก มีตัวอย่างมากมายคนที่ตายไม่ดีเพราะว่าห่วงลูก หรือว่า ห่วงทรัพย์สมบัติ บางคนป่วยหนักเนี่ยนะ จะตายอยู่แล้วเนี่ยแทนที่จะนึกถึงบุญกุศลหรือระลึกถึงพระรัตนตรัยนะ ดันกลับไปทวงเงิน เพื่อนบ้านที่เคยยืมเงินไว้ไม่คืนตัวเนี่ยนะ อยู่โรงพยาบาลนะ แต่เพื่อนบ้านเห็นเนี่ย คนป่วยเนี่ยมาทวงเงิน รีบนะรีบมาหาที่โรงพยาบาลเลยแล้วก็มาบอกว่า จะจะคืนเงินให้ อีกรายหนึ่งอาม่านี่ป่วยหนัก อาม่านี่เป็นคนที่รักหลานมาก ทุกเย็นเนี่ยเวลากินอาหารก็จะคอยจ้ำจี้จ้ำไชหลาน ให้กินอาหารให้กินเยอะๆตามภาษาคนจีน ตอนที่ตัวเองป่วยโคม่าอยู่ที่โรงพยาบาล ปรากฏว่า เด็กเนี่ยหลานเนี่ย ขณะที่กำลังกินอาหารอยู่กับพ่อแม่ ก็เห็นอาม่านี่มา มาจ้ำจี้จ้ำไชเหมือนเคย ถึงกับพูด นะกับอาม่าว่าพอแล้วอิ่มแล้ว คนในวงข้าวนี่งงเลยนะ พ่อแม่ก็งงเด็กพูดกับใคร เพราะมันไม่มีใครอยู่เลยนอกจากพ่อแม่ลูก แต่เด็กเนี่ยเห็นอาม่าเนี่ยมา มามาจ้ำจี้จ้ำไช ถ้าหากว่าอาม่านี่ตายเนี่ยตอนนั้นนี่คงตายไม่ดีนะ เพราะว่าความห่วง หรือว่าคุณยายคนนั้นเนี่ยถ้า ถ้าตายคงตายไม่ดีนะเพราะยังห่วงทรัพย์นะอุตส่าห์ไปทวงเงินเขา ปล่อยวางในที่นี้ไม่ใช่ปล่อยวางเฉพาะของที่ ที่รัก หรือให้ความสุขกับเรา แต่ยังรวมถึงการปล่อยวาง สิ่งที่ไม่รัก ที่ทำความทุกข์ให้กับเรา เช่นความโกรธความพยาบาท ความรู้สึกผิด ไอ้สิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่คอยทิ่มแทงรบกวนจิตใจคนที่ใกล้ตายจำนวนมาก ทำให้ตายไม่สงบ ก่อนตายก็ทุรนทุรายบางทีตาเบิกค้าง บางทีก็มีอาการกระสับกระส่าย บางทีก็ โคม่าแล้วนะน้ำตาไหล เวลามีใครบางคนมาเยี่ยม เพราะรู้สึกผิดนะที่ ไม่ได้ทำตามที่สัญญา ทั้งการ แล้วก็อย่างที่บอกนะ ไออารมณ์ที่เป็นอกุศลเนี่ย บางครั้งมันปล่อยวางยากกว่า ทรัพย์สินเงินทอง หรือว่า คนรัก พ่อแม่สิ ไอ้คนที่เขาตระหนักว่าการตายดีเป็นสิ่งจำเป็นเขาก็จะเห็นความสำคัญนะของการฝึกใจให้ปล่อยวางไม่ใช่มารอปล่อยวางเอาตอนจะตาย ซึ่งมักจะไม่ได้ผล เพราะว่าคนเราเวลาใกล้ตายเนี่ย แม้กำลังวังชาจะอ่อนระโหย แต่กิเลสและนิสัยเดิมๆจะรุนแรงมากกว่าเดิม อาตมาเจอมาเยอะแล้วนะ ร่างกายนี่มันไม่มีเลือดไม่มีแรงแล้ว แต่ว่านินิสัย หรือว่าถ้าภาษาชาวบ้านคือสันดานเนี่ย ถ้าเรียกภาษาพุทธคือกิเลสเนี่ย มันจะมีกำลังยิ่งกว่าเดิม มันจะอาละวาดหนักกว่าเดิม ในตอนที่ยังปกติธรรมดายังพอควบคุมกิเลสได้ พอควบคุมสันดานได้ แต่พอจะตายเนี่ยมันควบคุมไม่ได้เลยนะ กิเลสหรือว่านิสัยสันดานเดิมๆมันจะออกมาอย่างรุนแรง งั้นใครที่ยึดติดถือมั่นเป็นคนเจ้าอารมณ์ พวกนี้เนี่ยอาการมันจะออกมา มากตอนจะตาย งั้นใครจะคิดว่าเออ ถึงเวลาใกล้ตายค่อยไปค่อยไปเตรียมพร้อม ค่อยไปเตรียมตัวให้ตายดี หรือว่าเตรียมจองเตรียมนิมนต์พระ นะเพื่อมาน้อมนำจิต ให้ไปดี อันนี้ยากนะ ยาก ใจมันไปไม่ใจมันใจมันไม่นึกมันนึกไม่ถึงมันมันไม่ยอมไป คนที่หวงหรือเป็นคนที่งกเงินเนี่ย จะให้นึกถึงธรรมะมันไม่ยอมนึกเลย เพราะว่า กิเลส หรือว่า ความหลงเนี่ยมันคลองใจอย่างแน่นหนา มีคุณยายคนหนึ่งนะเป็นอัลไซเมอร์แกลืมลูกลืม ลืมลูกลืมหลานหมดแล้ว แต่วันวันหนึ่งแกไม่ได้ทำอะไรนั่งแต่นับเงิน นั่งแต่ คอยดูบัญชีนะ ที่ แกให้ คนอื่นยืมเงินไป จะตายอยู่แล้วนะ แล้วก็ลืมมันทุกอย่างเลย แต่ว่าไม่ไม่ลืมเรื่องเงินทุกวันก็มาเปิดดูสมุดบัญชี รู้เรื่องนะ แต่อย่างอื่นไม่รู้เรื่องเลย จะพูดธรรมะนะจะให้ฟังธรรมก็ไม่เอา อย่างนี้จะตายดีได้อย่างไร แม้จะไปรอจะไปนิมนต์พระ ที่เป็น พระอาจารย์เจ้าที่มีคุณวิเศษ มานำทางก็คงจะยาก ฉะนั้นถ้าเรา เห็นความสำคัญการตายดีเนี่ยมันต้อง เตรียมตัวตั้งแต่วันนี้ ไม่เพียงแต่ทำความดีสร้างบุญสร้างกุศล นะพยายาม ห่างไกลจากความชั่วแต่ต้องฝึกการปล่อยวางด้วย การปฏิบัติธรรมเนี่ยอย่างที่เราทำเนี่ยนะมันก็เป็นการฝึกให้เราปล่อยวาง ที่จริงการปฏิบัติธรรมทั้งหลายเนี่ยเริ่มแต่ทานศีลภาวนาก็เพื่อการปล่อยวางทั้งทั้งสิ้นการให้ทานก็เพื่อการปล่อยวาง แต่ว่าหลายคนให้ทานไม่เป็นยิ่งให้ก็ยิ่งยึด หรือว่าให้ด้วยความโลภ บริจาคสิบอยากได้ร้อย ถวายร้อยอยากได้ล้านอันนี้ มันก็ยิ่งยิ่งยึดติดมากขึ้น หลายคนทำบุญแล้วยิ่งจิตก็ยิ่งยึดติดแต่ถ้าทำบุญเป็นนะจิตยิ่งปล่อยวาง ทำเพื่อละ ไม่ใช่ทำเพื่อเอา ศีลก็เหมือนกันนะปฏิบัติเพื่อจะละไม่ใช่เพื่อเพื่อเอา เอาในที่นี้อาจจะไม่ใช่เอาเงินแต่ว่าเอา คำสรรเสริญเยินยอ อยากจะให้เขาชม อยากจะ เติมแต่งภาพลักษณ์ให้มันดู สวยงามอันนี้ก็เป็นกิเลสนะ ภาวนาก็เหมือนกันถ้าภาวนาเพื่อจะเอา แม้จะเป็นการเอาความสงบ หรือว่าเอาบุญนะ มันก็ไม่ได้ส่งเสริมให้เรารู้จักละ รู้จักวาง แต่ถ้าเราทำถ้าเราภาวนาเป็นเนี่ย มันละ ความคิดเกิดขึ้นก็วาง นะไม่ตามความคิดไป มีความโกรธมีความไม่พอใจเกิดขึ้นรู้แล้วก็วาง แม้แต่ความสงบเกิดขึ้นก็วาง ไม่ติดนะไม่ยึดไม่หวงแหน ถึงเวลาความสงบมันจางคลายไปก็ไม่เสียดาย เวลามีใครมาด่ามีใครมาต่อว่าก็วางมันลงได้ เวลามีทุกขเวทนาความเจ็บความปวดก็วางมันลงได้ ส่วนใหญ่ไม่ได้วางนะไปยึด อันนี้ความปวดก็เป็นสิ่งหนึ่งนะที่แม้มันจะทำให้เราเกิดทุกขเวทนา แต่เราก็กลับหวงแหนมัน เมื่อเช้าก็พูดไปแล้วนะว่าเมื่อเช้าหรือเมื่อวานเนี่ยพูดไปแล้วนะว่า ความหลงเนี่ยเมื่อมันครองใจเราเมื่อไหร่เนี่ย มันจะสั่งเราให้คอยปกปักรักษา มันเอาไว้ เป็นองครักษ์พิทักษ์ความเศร้าความโกรธ คอยหวงคอยแหนนะสิ่งเหล่านี้ ไม่ยอมปล่อยไม่ยอมวาง นะแต่ถ้าเรา หมั่นเจริญสตินะ เราก็จะ เรียนรู้การปล่อยการวางได้ ดังนั้นการภาวนาเนี่ยมันเป็นสิ่งสำคัญนะที่ไม่เพียงแต่ช่วยทำให้เราสามารถจะใช้ชีวิตได้อย่าง มีความสุขสงบเย็น แต่ก็ยังเป็นการเตรียมพร้อมให้เรา สามารถจะตายดีได้ อันนี้เป็นวิชาหนึ่งนะ ที่เราต้องใส่ใจ วิชาเตรียมตัวตาย เป็นหนึ่ง ในบรรดาวิชาชีวิตนะ ที่จะมองข้ามไม่ได้ เรียนวิชาทางโลกหรือวิชาชีพ ก็ดีอยู่นะ แต่วิชาชีพส่วนใหญ่มันไม่ช่วยทำให้เราเนี่ย พร้อมจะ ตายอย่างสงบหรือตายดีได้เลย บางครั้งกลับจะเป็นตัวหน่วงเหนี่ยวด้วยซ้ำแล้วก็อย่างที่บอกนะ วิชาชีพเนี่ยเรียนไปแล้วอาจจะไม่ได้ใช้ เพราะว่าไม่ได้ทำอาชีพการงานที่ตรงกับวิชาที่เรียนหรือว่า ให้วิชาความรู้ที่เรียนมามันล้าสมัย เพราะโลกตอนนี้มันเปลี่ยนแปลงเร็วมาก แต่วิชาชีวิตโดยเฉพาะวิชาเตรียมตัวตายเนี่ยได้ใช้แน่ แต่ก็แปลกนะไม่ค่อยมีการสอนเท่าไหร่ หมายเท่าไหร่ก็ไม่สอน โรงเรียนก็ยิ่งแล้วใหญ่ ทั้งๆที่ เราต้องเจอต้องใช้อันนี้ก็แสดงเห็นว่าคนเราไปสนใจแต่เรื่องจุดหมายชีวิตมากเกินไป จนลืมเรื่องปลายทางชีวิต คนที่ฉลาดเขาจะไม่ประมาทเขารู้ว่าจุดหมายชีวิตก็เป็นสิ่งที่ควรถึง แต่ปลายทางชีวิตก็ไม่ควรประมาท นะต้องเตรียมพร้อมอยู่เสมอ แต่ว่าไปความตายเนี่ย มันก็คือการสอบไล่ ครั้งสุดท้ายของวิชาชีวิตนะวิชาทุกอย่างเนี่ยมันต้องมีการสอบ วิชาชีพเราก็สอบอยู่เป็นประจำ สอบกลางเทอมสอบ ปลายภาค แล้วเราก็สอบเยอะมาก สอบสมัครงานนะ วิชาชีวิตก็เช่นเดียวกันนะเราต้องสอบ และสอบเป็นการสอบไล่จริงๆนะ คือถ้าสอบไม่ได้ ก็ตก คำว่าตกคือตกจริงๆนะคือตกอบาย ไอ้วิชาชีพวิชาในโรงเรียนเนี่ยหรือ การสอบทั้งหลายที่เราเคยผ่านมา สอบตกมันไม่ได้ตกจริงนะแค่ซ้ำชั้นแถมแก้ตัวได้ด้วย คือสอบซ่อม สอบเอนทรานซ์ไม่ได้ก็สอบใหม่ สอบสมัครงานไม่ได้ก็สอบใหม่ บางคนสอบเนสอบมาสิบปีแล้วก็ยังสอบได้ยังสอบอยู่เรื่อยๆพระหลายรูปสอบประโยคเก้ามา ยี่สิบปีแล้วก็ยัง ก็ยังสอบแต่ว่า ไอ้วิชาชีวิตเนี่ย สอบไล่เนี่ย ถ้าไม่ได้นี่ก็ตกจริงๆและ แก้ตัวไม่ได้ไม่มีการสอบซ่อม และที่สำคัญคือว่าการสอบของวิชาชีวิตเนี่ยสอบไล่เนี่ยนะ มันไม่มีการประกาศล่วงหน้า วิชาทางโลกหรือวิชาชีพที่เราเรียนในมหาวิทยาลัยในโรงเรียน มันประกาศล่วงหน้า บางทีเป็นปีเลย ทำให้เรามีโอกาสเตรียมตัว สามารถจะวางแผนได้ เอาไว้ค่อยเช่น อีกหนึ่งเดือนก่อนสอบก็ค่อยเตรียมตัวแล้วกัน ตอนนี้ก็เที่ยวไปก่อน นะ ทำโน่นทำนี่ไปก่อนอีกหนึ่งเดือนก่อนสอบก็ค่อยเตรียมตัว แต่วิชาชีวิตเนี่ยสอบและวิชาชีวิตนี่ มันไม่มีการประกาศล่วงหน้า เพราะฉะนั้นต้องพร้อมตลอดเวลา อย่าไปคิดว่าฉันเป็นหนุ่มเป็นสาวนี่เอาไว้ กว่าจะสอบก็คงอีก สามสิบ สี่สิบ ปี หรือห้าสิบปี นี่ประมาทมาก มันมีภาษิตที่เบบอกว่า ไม่มีใครรู้หรอกว่าระหว่างพรุ่งนี้กับชาติหน้าอะไรจะมาก่อน อย่าไปคิดว่ามีพรุ่งนี้แล้วค่อยมีชาติหน้า สำหรับบางคนอย่างเนี้ย วันนี้คนไทยประมาณ หนึ่งพันหกร้อย คน วันนี้คือวันสุดท้ายของเขา พ้นจากวันนี้ไปก็ชาติหน้าเลย หนึ่งพันหกร้อย คนแล้วเราก็ไม่รู้ว่าเราเป็นหนึ่งใน หนึ่งพันหกร้อย หรือเปล่า ประมาทไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราต้อง ไม่ประมาทนะและเตรียมพร้อมอยู่เสมอ และถามตัวเองว่าพร้อมหรือยัง ถ้าปลายทางชีวิตมาถึง วันนี้วันพรุ่งเนี่ยพร้อมหรือเปล่า พร้อมที่เผชิญกับมันด้วยใจสงบ แต่ถ้าไม่พร้อมก็ไม่เป็นไร มียังมียังสามารถ เตรียมตัวได้ เสียแต่วันนี้เสียแต่นาทีนี้นะ ก็เพราะฉะนั้นเนี่ยนะ ให้ ย้ำเตือนตัวเองนะถึงปัจฉิมวาจาของพุทธเจ้าที่เราได้สาธยายเมื่อสักครู่เนี่ย รวมทั้งบทพิจารณาสังขารที่เราได้สาธยายตามมา สองบทนี้สำคัญมากนะที่มีกระตุ้นเตือนเรา ไม่ประมาทกับชีวิต เห็นความสำคัญการ ใช้ชีวิตให้มีคุณค่าด้วยการทำความดี และขณะเดียวกันก็เห็นความสำคัญการเตรียมตัว เพื่อตายดีด้วย